ลูกสาวข้ารักเขาจริงๆใช่หรือเปล่า Sebastian
คือมันก็อย่างที่กระหม่อมพูดบ่อยๆนั่นแหละพระองค์ เด็กๆควรจะมีอิสระนำทางชีวิตของตัวเอง
อ๋อเจ้าพูดบ่อยเลยเหรอ เฮ้ย ถ้างั้นก็คงเหลือปัญหาอย่างเดียวแล้วล่ะ
ปัญหาอะไรหรอพะยะค่ะ
ข้าต้องทนคิดถึงเธอขนาดไหน
ฮะ แจ๋วขอบคุณขอบคุณ
ลูกรักท่านพ่อค่ะ